สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตั้งวงคุยเรื่องตังค่ะ วันนี้ค่ะพี่บุ้งเราก็เลยเอาข่าวหรือว่าประเด็นสำคัญสำคัญนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาด้วยกัน
อืม ครับ
5 ประเด็นค่ะที่มีผลกระทบต่อการลงทุนผลกระทบต่อตลาดหุ้นนะคะพูดง่ายๆคือถ้าฟังกับเราเนี่ยไม่ต้องไปอ่านยาวๆเลยฟังกับเราเข้าใจหมด
ครับ ก็คือนั่งสบายๆชิลๆฟังไปขับรถไปนั่งดูอะไรไป
เปิดฟัง ใช่ใช่
แล้วก็แล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะวันนี้จ๋าขอเริ่มเปิดวงของเรานะคะโดยการเอาเรื่องของข่าวนะคะสดๆร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะก็คือกนง.มีมตินะคะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่
อืม
1.5% นะคะพี่บุ้งช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าการที่เราคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลยังไงบ้าง
คือจริงๆข่าวเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าตอนนี้นะครับเข้าใจว่าเขาน่าจะมองว่าเศรษฐกิจบ้านเรานะครับก็โตช้าคาดกว่าที่เราคาดการเอาไว้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาคการส่งออกซึ่งยังโตไม่ได้ไม่เต็มที่ทีนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เลยเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เพื่อรอดูทิศทางนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจให้ชัดเจนก่อนว่าจะไปในทิศทางไหนยังไงนะครับซึ่งณปัจจุบันจริงๆแล้วถ้าเรามีมองอีกมุมมองหนึ่งก็คือถ้าเราขึ้นอัตราดอกเบี้ยเอ้ยถ้าลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
นะครับเร็วจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ส่งผลกับค่าเงินบาทซึ่งค่าเงินบาทก็จะอ่อนลง พอค่าเงินบาทอ่อนลงเนี่ยมันก็จะทำให้ฟันโฟหรือว่าเงินนะครับก็จะไหลออกไปจากบ้านเรา
อ่า เงินลงทุนอย่างเงี้ย
ใช่ครับเงินลงทุนที่ตอนปัจจุบันเนี่ยเกิดฟันโฟเนี่ยไหลเข้ามาเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นบ้านเราค่อนข้างเยอะเพราะว่าตลาดบ้านเราเนี่ยก็ถ้าเทียบกับตลาดในภูมิภาคแล้วเนี่ยตลาดบ้านเราก็ถือว่าราคา
ค่ะ อืม
นะหุ้นในหลายๆตัวเนี่ยก็ต่ำกว่าหุ้นในภูมิภาคพอสมควรเพราะฉะนั้นฟันโฟก็เริ่มไหลเข้า
อ๋อก็คือคงที่ก็คือก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ก็คือจะเหมือนว่าจะถ้ามองสรุปง่ายๆก็คือมันอาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ซะจนเกินไป
ก็ อืม ก็ถือว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะอย่างที่บอกว่าตลาดบ้านเราไม่ชอบอะไรเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
ในอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ฮอตมากค่ะออกเตอร์เท้ามาก ก็คือช่วงเนี้ยเห็นเพื่อนนะคะแชร์ราคาทองขึ้นทุกวันเลยพี่บุ้ง
อืม
นักลงทุนต้องตั้งคำถามเรื่องนี้แน่ทำไมทองถึงขึ้นขนาดนี้
อืม คือจริงๆแล้วที่ทองขึ้นเนี่ยเพราะนักลงทุนทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกว่าการลงทุนในเขาเรียกว่าการลงทุนในแหล่งลงทุนอื่นๆเนี่ย มีความเสี่ยงพอสมควร
อ่าทองก็เลย
ในหลายๆด้านใช่ทีนี้มองว่าทองเนี่ยมีความเสี่ยงไหมทองมีความเสี่ยงครับแต่ว่าบังเอิญว่าทองเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยไง
อ่า
เพราะฉะนั้นคือทองก็คือทองแหละเอาง่ายๆเพราะฉะนั้น
ก็คือซื้อเก็บไว้
ถูกต้อง
ไม่ขายออกก็ยังมูลค่าอยู่อย่างนั้น
ถูกต้องมูลค่าก็คือทองงั้นเราก็เลยมองว่าคนก็หนีจากความเสี่ยงนี่แหละก็เลยหันมาซื้อทองมากขึ้นทีนี้เขาก็มองว่าตลาดนะครับก็มีความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยที่จะชะลอตัวลง
อืม
ก็ เนี่ยก็เลยเป็นผลใช่ผลพวงทำให้ราคาทองบวกมากขึ้น
เลยมาซื้อทองกันมากขึ้น อืม
แล้วก็อาจจะมีการเก็งกำไรกันเข้ามาเกิดขึ้นด้วยบางส่วน
อ๋อก็คือพอเวลาที่มันมีความเสี่ยงมากเศรษฐกิจมันเริ่มแบบว่าไม่เป็นที่แน่นอนก็เป็นธรรมดาที่นักลงทุนจะขยับไปที่ทองต่อมาค่ะพี่บุ้งเรื่องสุดท้ายของบ้านเราข่าวดีปลายปี
นะครับ อ่า อ่าใช่ ถูกต้อง ข่าวดีข่าวดี
<laughs> ซึ่งแบบเพิ่งอนุมัติไปเลยก็คือรัฐบาลเตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจอีกระลอกหนึ่งนะคะกับโครงการคนละครึ่ง
ข่าวดี อืม
plus นะคะพี่บุ้งคิดว่าโครงการนี้ช่วยได้เยอะไหม
จริงๆโครงการนี้ช่วยได้พอสมควรเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศเรานะครับก็เศรษฐกิจบ้านเราอย่างที่บอกครับเขาก็มองว่าค่อนข้างจะอาจจะตอนนี้โตช้านะเพราะว่ากำลังซื้อมันมีแต่ว่าไม่เต็มที่แล้วก็กำลังฟื้นแต่ฟื้นแบบอย่างช้าๆ
อืม
ทีนี้รัฐก็เลยออกแบบแพ็กเกจเนี้ยขึ้นมาเพื่อจะช่วยให้มีการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นน่ะเนาะแล้วกระจายรายได้ไปสู่ร้านค้ารายย่อยให้มากขึ้นเพื่อสร้างเม็ดเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีให้เงินมันหมุน
อืม อืม อ๋อ
อืม
ก็คือเป็นนโยบายกระตุ้นอ่ะก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนออกไปซื้อของมากขึ้น
อืม อืม ถูกต้องคือ
และอย่างนี้กลุ่มหุ้นที่ได้รับอานิสงส์ก็คงจะเป็นแบบค้าปลีกอุปโภคบริโภคปะคะที่แบบชัดๆเลย
แน่นอน แน่นอนพวกกลุ่มอุปโภคบริโภคสินค้าค้าปลีกเนี่ยได้ผลประโยชน์แน่นอนอย่างเช่น CPO ก็คือ 7-Eleven เนาะ
อืม อ๋อชัดเจน
CRC พวก Central Retail Makro BJC พวกนี้เป็นต้น
อืม
พวกนี้ได้รับอานิสงส์จากโครงการนี้อย่างชัดเจนแน่นอนก็ราคาก็น่าจะพอจับต้องได้นะ
ยังไปซื้อได้
ยังพอจับต้องได้แล้วก็เราก็มองว่ามาตรการเนี้ยแต่จริงๆอาจจะต้องมองว่ามาตรการนี้มันเป็นมาตรการชั่วคราวหรือเป็นมาตรการที่ค่อนข้างอาจจะเป็นระยะยาว
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองมุมมองแล้วก็เราก็คงมองว่าก็โครงการนี้ก็คือจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นโครงการที่เป็นโครงการชั่วคราวเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นโครงเรื่องที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆแล้วก็เราซื้อเพื่อเราหุ้นเด้งเก็งกำไรได้ประมาณนี้
อย่างนี้นักลงทุนเก็งกำไรก็น่าสนใจกับตัวหุ้นเหล่านี้
ก็ถือว่าน่าสนใจแหละเพราะว่าเขาได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้
โดยตรงเลยอ่าโอเคอย่างนี้น่าจะต้องไปซื้อมาไว้บ้าง
อืม
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาจะไปถึงไหนแล้ว
อันเดี๋ยวไปติดตามกันในตลาด
ขอข้ามมาฝั่งต่างประเทศบ้าง
อืม
ฝั่งต่างประเทศนะคะก็คือฝั่งอเมริกาเนี่ยก็แรงไม่เบาเหมือนกันค่ะพี่บุ้งดัชนี
อืม
S&P 500นะคะแล้วก็ NASDAQ นะคะก็ทะลุจุดสูงสุดใหม่อีกครั้ง
ก็มันเป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าตัวเลขผลประกอบการของสหรัฐเขาดีกว่าที่คาดการเอาไว้
อ่า
นะครับก็เลยทำให้ตลาดแรงงานแล้วก็รวมถึงเงินเฟ้อ รวมถึงพวกนักลงทุนก็เชื่อว่าเฟดเองก็น่าจะจบวัฏจักรในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นแล้ว
อ๋อไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยกว่านี้และอะไรอย่างนี้
อ่า ต้องใช่ ก็อิงจากบ้านเราที่กนงเขาไม่ขึ้นไม่ปรับขึ้นวันนี้ไม่ยังไม่ปรับลงแต่ฉันคงที่อยู่นะ
อ๋อที่ไม่ ค่ะ
ทีนี้เขาคาดการณ์ว่าอเมริกาก็น่าจะใกล้เคียงเหมือนกันเพราะว่ามันก็จบวัฏจักรขาขึ้น
อืม
เนี่ยพอจบเรื่องเนี้ยเศรษฐกิจก็น่าจะเริ่มที่จะกลับมาทรงตัวได้
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็อย่างที่บอกก็ดูจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้างดี
อืม
รวมถึง มีแรงหนุนนะครับจากพวกหุ้นหลักอย่างพวกเทคโนโลยี
ค่ะ
ก็อย่างที่เรารู้นะตอนนี้ AI มันมา
มาแรงมาก
พวก Nvidia Microsoft Amazon เอยก็เป็นตัวขับเคลื่อนตลาดได้ดี
เหมือนอย่างข่าวถัดมาเลยค่ะพี่บุ้ง
มา
ที่เขาบอกว่า AI มาหนุนให้ฝั่งอเมริกาขึ้นแรงแต่ว่าฝั่งอังกฤษประกาศออกมาค่ะว่าเตือนว่าตลาด
อืม
AI เนี่ยอาจจะเริ่มฟองสบู่เป็นมุมมองที่แตกต่างเริ่มมาแล้ว
คือ ก็จริงๆก็ไม่แปลกเพราะว่ามันโหบวกก้าวกระโดดแรงมาก
อืม
ทีนี้เวลาเราซื้อหรือว่าเวลาเราจะเข้าไปลงทุนเองเนี่ยเราก็น่าจะมองในเรื่องคือเราควรจะต้องมองสองฝั่งถูกต้องแล้วฝั่งหนึ่งอะเขากำลังไปดีมากเลยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกเฮ้ยคุณต้องระวังในเรื่องของฟองสบู่นะมันอาจจะ เกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นได้ใช่เพราะว่าราคาหุ้นมันโตกว่ากำไรที่เกินคือราคาหุ้นเขาโตเกินกว่าความเป็นจริงอะง่ายๆอะคือเมื่อราคามันไปเกินกว่าราคาพื้นฐานของราคาที่ควรจะเป็นอ่ะ
ค่ะ
มันก็อาจจะมีแรงขายลงมาอะไรเงี้ยหรือว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าผลประกอบการหรือว่ามันเริ่มแบบเริ่ม drop เริ่มไม่ growth
อืม
หรือเริ่ม growth น้อยลงอ่ะถึงวันหนึ่งมันก็มันแน่นอนแหละมันไม่มีอะไรขึ้นตลอดเวลาเนาะ
อืม
อ่ะมันก็ต้องมีวันที่มันจะต้องลงมาบ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ทางอังกฤษเขาก็เลยเนี่ยประกาศเตือนออกมาว่าอาจจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงเท่านั้นเอง
นะต้องระวัง อืม
อืม
อย่างนี้คือเวลาที่นักลงทุนแบบจะลงทุนในบริษัท AI เนี่ยก็ควรจะคือเราไม่ได้มองแค่ว่าอ๋อลงทุนใน AI แล้วก็ลงทุนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ควรจะแบบมีข้อมูลที่แน่นอนแล้วก็วิเคราะห์ดี
อืม ก็เลือกเน้น เน้นเลือกลงทุนในบริษัทที่มีรายได้จาก AI จริง
ๆไม่ใช่ว่าพูดว่า AI แล้วทุกตัวจะรวย
ๆหลับหูหลับตาไม่ได้ <laughs> โอเค
<laughs> ไม่ใช่ว่าเทรนมา AI โอ้รวยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ก็ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเราบอกไว้แล้วอืม
อ่าค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราพูดมาครบทั้ง5ประเด็นแล้วค่ะพี่บุ้ง
อืม
เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบตลาดของการเงินมันแบบเปลี่ยนไปทุกวันจริงๆคือมันต้องอัปเดตจริงๆอ่ะ
ใช่ก็ยิ่งใครตามทันก็ยิ่งมีโอกาสจัดพอร์ตได้เหมาะสมกับสถานการณ์เนาะการลงทุนที่ดีไม่ได้แปลว่าเก่งที่สุดเนาะแต่พี่ว่าการลงทุนที่ดีคือรู้เร็วปรับไว
อืม ชอบมากคำนี้คือรู้เร็วปรับไว
อืม
เป็นคำที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องเก่งที่สุดหรอกแต่ถ้าเรารู้เร็วอ่ะเราจะปรับตัวเร็วเราจะปรับพอร์ตเราตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วก็ใครนะคะอยากที่จะลงทุนนะคะแบบรู้เร็วปรับไวนะคะแล้วก็ง่ายสะดวกนะคะก็สามารถเปิดบัญชีกับ ASL ของเราได้นะคะแล้วก็เราสามารถลงทุนได้ทุกรูปแบบเลยทั้งหุ้นกองทุน TFEX นะคะก็พร้อมให้ระบบออนไลน์แบบครบวงจรแล้วก็ทันสมัยนะคะ
ก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสถานที่ด้วยนะครับกับร้านอาหารไคเชนนะสวยๆแบบนี้นะครับที่ให้เรามาถ่ายแล้วก็มาได้พูดคุยกัน
ค่ะ
ครับผม
<laughs> แล้วก็ฝากทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามนะคะรายการตั้งวงคุยเรื่องตังของเราด้วยนะคะทุกเย็นวันศุกร์นะคะ EP หน้านะคะวันศุกร์เจอกันใหม่นะคะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่บุ้งด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ